พระนิพพานนั้นเป็นทุวะหรือทุวัง คำว่าทุวะนี่แปลว่า สิ่งที่ยั่งยืน พระนิพพานนั้นเป็นสิ่งที่ ยั่งยืน เพราะอะไร เพราะว่าพระนิพพานเป็นสิ่ง ที่ปราศจากความปรุงแต่ง ด้วยประการทั้งปวง สิ่งที่ปรุงแต่ง สังขตธรรม ไม่ยั่งยืน เกิดขึ้นแปรปรวน แล้วก็ดับไป เกิดดับเกิดตายไม่ยั่งยืน แต่สภาวะของพระนิพพาน ไม่เกิดไม่ดับ ไม่เกิด แล้วก็ไม่ตาย ฉะนั้นพระนิพพานจึงเป็น ทุวะหรือทุวัง ก็คือธรรมชาติที่ ยั่งยืน ไม่เกิด แล้วก็ไม่ดับ สิ่งที่ปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง อายุสั้น